ครับมื้อนี้วันพระครับแรม8ค่ำเดือน7เนาะ ยายหมอนเพิ่นได้แกงฮวกมื้อนี้มาตักใส่ปิ่นโต นะครับแต่ก็เพิ่นก็เอาไปวัดบ้านนำเนาะได้สองวัดเลยมื้อนี้เนาะครับเนาะวันพระก็เลยให้แกงฮวกมาก็เอาของแม่แล้วครับเรื่องปลา นี่แกงฮวกเนาะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่น
แม่แล้วแกงเต็มหม้อแล้วบ่เลยบอกว่าเอาไปวัดนำแน่
ที่แรกไปซื้อกับข้าวแล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นแกงมื้อนี้แกงใส่บักหุ่งได้ตามสูตรเลยนี่ครับเตรียมปิ่นโตเนาะอันนี้
ซื้อแล้ว แม่เราตักให้พร้อม
แม่ตักให้พร้อมเลยเพิ่นเตรียมโอ้เพิ่นไปหามาเพิ่นก็ได้ไปทำบุญนำเนาะเอ้า นี่คือบุญของเพิ่นล่ะเนาะ วันนี้มา
อยากเอาไปวัด
อยากเอาไปวัดอยากทำบุญเพิ่นนะปกติเพิ่นเฮ็ดจังซี่อยู่แล้วแล้วเพิ่นไปหาอยู่หากินก็แกงไปวัดนำเนาะ เอาครับตัวนี้สิไปวัดสองวัดเลยครับทั้งวัดป่าและวัดบ้านเนาะ ยายหมอนไปวัดครับนี่ ไปแล้วครับ วัดในหมู่บ้านเนาะ